ใช่ป่ะฝูงมันป่ะเข้าแล้ว หนึ่งสองสามไอ้หี ไอ้หี เฮ้ยเบ็ดมันขาดไปตาหนึ่งนี่ป่ะ ใช่ป่ะโอ้มันเกิน
ขาดไปสองตาเลยแหละ
ฮะ
สองตา
ปลาพวงครับปลาพวง เขาบอกเอาเปรียบปลาไม่ใช่หรอกเราคนน้อยเราก็ต้องเอาแบบนี้แหละ <laughs> นี่นะ คนเราน้อยก็ต้องใส่อย่างนี้แหละ เออโอ้ย มาเลยครับโอ้ยเงี้ยเงี้ยเงี้ยพันกัน ไม่ได้รีบครับ <laughs> มันมาเป็นปั้นเลย ไม่เป็นไร ข้าวครับกับข้าว โอ้โอ้
ตกจนเมื่อยก็ไปกินเหมือนเดิมมาป่ะ
ฮะ
ไม่รู้ไม่รู้ตุงนางเลยนะ
เนี่ยเอ้ย
อ๋อเดี๋ยวไปแกล้งก็ได้ ได้ไป
โอ้ยหวังเอาเยอะไง หวังเอาเยอะไงตาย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  โอ้ย ตายแล้วพี่น้องเอ้ย
ไอ้ปลาล่ะ
โอ้ตายแล้วไม่ทันได้อะไรอะไรเลย กี่ตัวนั่นโอ้ย ผมพลาดไปได้ไงวะ <laughs> ไอ้อะ พลาดไปได้ไงวะ
ลงทีแรกเลยติด
เอ้ยกะไงครับกะว่าจะเอาเยอะๆขึ้นมาโชว์ไง เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อยคือหลุด
ลอยอะไรมาต้องนั่งนั่งน่ะ
เรียบร้อยแล้ว
หลุดเหรอ
ดูดิ
อะไรวะ
เรียบร้อย
หลุดจริงๆอ่ะ
เออ
จะหลุดง่ายขนาดนั้นวะ
โอ้ก็มันหลุดแล้ว โอ้ตัวแรกก็ดึงนี่ดี ไม่ใช่เล้ง
ฮะ
เล้งที่ไหนมันไม่โดด
เออ ใช่ป่ะฝูงมันป่ะเข้าแล้ว หนึ่งสองสามไอ้หี ไอ้หี เฮ้ยเบ็ดมันขาดไปตาหนึ่งนี่ป่ะ ใช่ป่ะโอ้มันเกิน
ขาดไปสองตาเลยแหละ
ฮะ
สองตา
ปลาพวงครับปลาพวง เขาบอกเอาเปรียบปลาไม่ใช่หรอกเราคนน้อยเราก็ต้องเอาแบบนี้แหละ <laughs> นี่นะ คนเราน้อยก็ต้องใส่อย่างนี้แหละ เออโอ้ย ไปเลยครับโอ้ยเงี้ยเงี้ยเงี้ยพันกัน ไม่ได้รีบครับ
หยุด อะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ย
แหวนนะมั่งผมว่าเจอพวกแหวนนะมั่งเนี่ย หลุดโอ้
พ่อเหยียบให้หนูหน่อย